ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน iBerry Cafe นะคะ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ก็เป็นร้านไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าเราสั่งอะไรก็คือมีเพื่อนๆขอมานะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปกินเที่ยวชอปอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยว ดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นไอศครีมค่ะนี่สั่งมาทั้งหมด เอ่อแปดลูกนะคะ หรือว่าเท่ากับสี่ลูกใหญ่นะคะ นี่เป็นลูกเล็กนะคะ มีรสอะไรไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้มีเป็นโอริโอ มี ช็อกโกแลต มีเอ่อบลูเบอร์รี่ชีสเค้กแล้วก็มีสตรอเบอรี่ผสมกีวี มีสตรอเบอรี่ มี อันนี้สตรอเบอรี่สองอัน อ๋อมีราสเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้คาราเมลนะคะ คือมันดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นของ อันนี้นะคะเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งของ Honey Toast นะคะ ขวดนี่แบบสวยมากเลย แล้วก็มีเป็นช้อน เยอะมาก
ไม่ใช่ช้อนเลยเป็นส้อมอย่างเดียว
เดี๋ยว มาเป็นนี่ไงช้อนเนี่ย ก็นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ เราจะขอชิมเป็นเอ่อ อะไรก่อนดี สตรอเบอรี่ผสมกีวีนะคะ น่าจะอร่อยมาก รสชาตินะคะ มันจะแบบ ออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็ เป็นเหมือนสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่า มันจะเหมือนมีรสกีวีออกมานิดนึง แล้วมันจะกลมกล่อมมาก ไปเป็นรสบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ทำไมอันนี้มันรสชาติแปลกๆอ่ะ คือแบบที่เราเคยกินนะคะ มันจะเป็นเหมือน ผลไม้เป็นบลูเบอร์รี่มันเหมือนเป็นบลูเบอร์รี่ปลอมอะที่เป็นซอสแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นใช้บลูเบอร์รี่จริงนะคะ ซึ่งเป็นรสชาติที่แปลกแบบไม่เคยเห็นเหมือนเคยกินแต่บลูเบอร์รี่ปลอมนะคะ ก็นี่แล้วก็มีเป็นโอริโอค่ะ ชึบ โอริโอมันเหมือน cookie and cream นะคะ รสชาติมันก็แบบแหม่งๆหน่อย แต่ก็อร่อยค่ะ อย่าลืมอ่ะชิมกันนะคะที่ ที่ร้านนี้เลย iBerry Cafe ค่ะ สำหรับวันนี้ เราเดี๋ยวไอเดี๋ยวคือแม่เรานะคะ สั่ง Honey Toast ไปนะคะ แต่ว่าของยังไม่มานะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรา รอของมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
น้ำผึ้งเหรอ อืมมันสำหรับกินกับอีกอันเหรอ
ค่ะ ก็ Honey Toast มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่ แล้วก็มีเป็นราสเบอรี่ประมาณนั้น แล้วก็มีเป็นไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เป็นไอติมวานิลานะคะ แล้วก็มีเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็มีเป็นเหมือนซอสสตรอเบอรี่นะคะ ให้ แล้วก็จะมีเป็นน้ำผึ้งที่เราได้บอกตอนแรกนะคะไว้เป็นเหมือน honey toast นะคะ เป็น toast แล้วก็ honey ก็กลายเป็น honey toast นะคะ แล้วก็เราค้นพบอย่างหนึ่งทิชชู่มันสวยมาก <laughs> ดูดิทิชชู่คือแบบดีงาม มันสวยอะลาย น่ารัก เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็นี่นะคะ
เออย่าน่าจะถ่ายรูปนน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะราดน้ำผึ้งลงไปใน honey toast ลงไปใน toast เลยนะคะ ก็ไหลลงมาอย่างช้า นี่โอ้ยสวยงามมากๆนี่นะคะโอ้ยมันยืดมากเลยอ้านี่ค่ะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ตั้งกล้องก่อน ไม่ค่ะ เป็นขนมปังที่หนามากๆเลยนะ
อานนท์นี่เงยหน้าหน่อย
เดี๋ยวมาชิมสตรอเบอรี่กันก่อนเลยดีกว่า โอ้ย <laughs> มันหล่นแล้วอ่ะ ไม่นะ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะ อุ้ยอ้ายมันตกอีกแล้วอ่ะ
ก็จะ
โอเคค่ะ ลูกที่สามเลย อันที่สามแล้วนะคะ บางมาก อ้ายหล่นอีกแล้วอ่ะ อ้าอร่อยมากๆ มันก็ออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ แต่ว่าหวานๆเหมือนแบบน้ำผึ้งนะคะ ก็มีเป็นขนมปังที่แบบหนาแน่นมาก
นุ่มสโลว์ค่ะ
มันคือแค่นี้ค่ะ นุ่มโลด้วยไม่อยากบีบ คือขนมปังนะคะเขาเพิ่งอบเลยนะคะ เพราะว่าแบบ มันมีความอุ่นร้อนอ่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ